สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้หนู
วันนี้เราจะมารีวิวขนม
รีวิวขนมกันนะคะ
คนมาเก็บหัวใจกันเถอะ
เริ่ม วิ แกะไม่ได้ค่ะ
วีเราได้ตัวนี้
อืมตัวอะไร
อ้าวแกะไม่ได้อ่ะหนูแกะไม่ได้อ่ะ
ตัวนี้
เอาแกะสิแกะแกะ
วิตกใจหมดเลย นี่
อุ้ยสวยจังเลยเป็นอะไรพวงกุญแจเหรอ
ใช่
ไหนเข้ามาดูชัดๆสิให้ท่านผู้ชมดูชัดๆสิ
ได้แล้วค่ะ มันมีลูกด้วย
เอาให้ท่านผู้ชมดูชัดๆสิข้าวหอม
แกะไม่ได้ค่ะ
มีลูกด้วย
อ๋อนี่เหรอ
ป๊าป๊าแกะไม่ได้
สวยจัง
แกะได้
ไหนพี่หอมแกะให้สิ ไหนให้ท่านผู้ชมดูซิของขวัญได้อะไรมา
ของของขวัญเป็นสีชมพู ของของขวัญเป็นสีชมพู
ไหน
ของเราเป็นสีดำ
โอ้เป็นชมพู
ไม่ใช่ของเราเป็นสีเทา
ครับ แล้วมีอะไรบ้าง
มันมีลูก
สติกเกอร์อะไรบ้างอ่ะของขวัญ ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆสิ
อันนี้มันมีเราจะได้ตัวอะไรด้วยค่ะมันจะมีตัวด้วย
มีแบบ
อ๋อนี่เหรอ อืม
มันจะให้ถ่ายว่าเราได้ตัวอะไร ต่อไป
อืม
ปิวต่อไป
ค่ะมีดีด้วยค่ะ
เออเออ
ขนมด้วยค่ะ
อุ้ย
ดีจ้าเอาเร็วๆดีจ้าเอาก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ดีขนมค่ะ
อืมมีขนมด้วย
แล้ว เราลองมาชิมกันสิ
ชิมดูสิ
วิ
หมดหมดแล้ว
เอาที่
มันเป็นรสสตรอเบอรี่หวานมาก
อืม
ที่ค่ะผู้ชม
นี่แหละเออ
นี่
เอากินดูซิมันรสชาติยังไงทีนี้
เปรี้ยว
เอ้ย
อืมเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวผมไม่เปรี้ยว
เหรอ
ใช่
มีแค่นี้เหรอ
ป๊าป๊าลองชิมของหนู
ยังมีปฏิทินอยู่เนี่ย
นี่คืออะไร
ปฏิทิน
ปฏิทินอะไร
เออ ปฏิทินวันนี้วันที่ยี่สิบมั้ง วันนี้วันที่อะไร
มันคืออะไรให้ท่านผู้ชมดูสิ
ปฏิทินค่ะ
หงายหน้าขึ้นมา
แกะดู
ในนั้นมีอะไรอีกในกล่องขนมอีกเหมือนเดิม
ไป
ไหน ขึ้นมาโชว์ซิปฏิทินอะไร
มีบทเลขด้วยค่ะ
ไม่เลย เต็มตัวขวัญ
มีสติกเกอร์แปะด้วยค่ะ
เราจะมา อุ๊ยเราได้ตัวนี้ดู เราได้เป็นตัวดอกไม้ มีอันนี้อะไรนะโอ้โหไม่รู้เลยรู้เลย
แกะ
ต้องแต่งนี้เหรอ
อืมอย่างนี้แหละ
อืม
แกะออกได้แล้ว ไหน เออสวยเลย
ต้องแกะอันนี้ก่อน
บอกเลยว่ามันดียังไงปกปลาก็ไม่รู้
นี่ค่ะ ต้องแกะอันนี้ก่อนนะ
ของขวัญทำเป็นเหรอ
นี่เลยค่ะ
โอ้ยติดก็ไปเลยนะ วันนี้วันที่
เออ แล้วก็ตรงกลางนั้นติดใส่ เออ นั่นแหละ เอาตรงๆ เออ ถูกต้อง
หนูฉลาดเอา
อุ้ย
เออ นั่นแหละ ถูกต้องแล้ว
นี่เราจะเอาวันนี้ มาไปด้วย
เออ แล้วก็วางไว้เสียบ
มันเสียบอย่างนี้เหรอคะ
เออเอานั่นมาเสียบ โอเค
หนูฉลาด
แล้วก็แกะนั้นออก
เดี๋ยวเขียนว่านั่น นั่นไงเอาเสียบทีนี้
อีสี
เหยียบ
สี
ให้น้องเสียบ
มันก็บังกัน อุ้ย
ติดไม่ได้อะ
ได้
เฮ้ยเราต้องติดตรงนี้เอาออกตรงนี้ด้วยอ่ะ
ถูกแล้วใส่งั้นล่ะลูก เอาผมไปแรงๆผมไปแรงๆเออ
แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ
นั่นแหละ เอาเอายกขึ้นมาเอาทางหน้ามาให้ดูข้างหน้ามาให้ดูสิท่านผู้ชมดูสิ
แล้ว อ้าว
อืม
ต้องแกะอันนี้ด้วย
โอเค สวยเลย
แกต้องแกะอันนี้ก่อน
สวยเลย
สวยเลย นี่ได้แล้ว
เอ๊ะ
สวัสดีคุณยายก่อนแล้วแหละสวัสดีคุณจ้าคุณยายก่อน
ตีกันมาเป็นแล้วนะ
<laughs> คืออะไรอ่ะ
ของเราต้องดูสีม่วง
หันมาโชว์ซิมันเป็นอะไร พวงกุญแจอีกแล้วเหรอ
อะไร
มันจะให้ติดโอ้
เขียน ที่เขียน
เนี่ยมันเป็นกระดาษ
กระดาษอะไร
ของหนูเป็นสีชมพู
ของพี่เป็นสีม่วง
แล้วต้องเขียนเหรอ
อืม
เออแต่ว่าเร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 าลองชิมเลยนะคะ อืมไม่เคยค่ะ เออ
ไหนมันแถมสติกเกอร์ด้วยเหรอ เอาไปติดอะไร
ติดอันนี้ก็ได้ อุ้ยของไม่หง
อืม โอเค
ลืมดู ติดไม่ได้ ฝากฝากกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ
กดแชร์กดติดตามพี่น้องของหอมกับน้องของขวัญเรียกบาย พรุ่งนี้เจอกันอีก